ขอบคุณมากค่ะ โอ้โห ขอบคุณน้องนักอูคูเลเล่ทั้งหกคนนะคะ เดี๋ยวเราถามชื่อกันสักหน่อยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
น้องไข่มุกค่ะ
น้องไข่มุกอายุกี่ปีคะ
แปด
แปดขวบเนาะ วันนี้มากับใครเอ่ย
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องไข่มุกนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะ คนนี้น้องชื่ออะไรเอ่ย
เฟย์ค่ะ พ่อกับแม่ค่ะ
ไอแบบตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงชัญญาวัชรภาสกร ชื่อเล่นชื่อน้องฟ้า อายุ สิบสอง ปี อยู่ป หก ค่ะ
ค่ะ เล่นเพลงอื่นได้ไหมลูกนอกจากเบาๆ
เล่นเพลง หน้าสวยใจเสีย
โอ้เก่งมาก
แล้วก็แสงสุดท้าย
โอ้โห ยังไม่หมดนี่ไหมคะ หมดแล้ว
มีแค่นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรเอ่ย
เด็กชื่อเด็กหญิงธีริยาพรมหาธนกุล ชื่อเล่นชื่อว่าน้องแพรวค่ะ
ตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ
เต้นค่ะ โอ้น่าสงสารนะคะ เอาคนนี้ชื่ออะไรคะ เป็นชายหนุ่มคนเดียวเลยชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเด็กชายวสินทร์โชคบุญส่งสวัสดิ์
คุณพ่อคุณแม่มองมองมองข้างหน้าด้วย
ผมมาผมมากับพี่ชาย
เอากับพี่ชาย
คุณแม่ แล้วก็คุณลุง แล้วก็คุณน้า
นี่เขาเล่นได้สามเพลงเราเล่นได้กี่เพลงเนี่ยเขาเล่นเขาเล่นทั้งสามเพลงเขาเล่นได้กี่เพลง
หลายเพลง
หลายเพลงเลย เออ เก่งมากเก่งมากนะคะ อ่ะแล้วคนสุดท้ายนะคะชื่อน้องอะไรเอ่ยคนนี้ตัวเล็กทีเดียว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้อง หนูชื่อเด็กหญิงนฤพรชัยรัตนาใจค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องโฟกัสค่ะ
น้องโฟกัสอายุกี่ขวบลูก
ห้าค่ะ
ห้าขวบเองเล่นอูคูเลเล่ได้แล้วเก่งมากเลยนะคะขอบคุณน้องโฟกัสมากนะคะไม่สบายเหรอคะวันนี้โอ้แต่ยังมาเล่นดนตรีได้ด้วยเก่งมากขอบคุณนะคะอ่ะก็ทั้งหกคนนะคะเก่งมากๆยังไงเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้น้องๆน้องอูคูเลเล่ด้วยนะคะถ่ายรูปรวมกันด้วยมาขอบคุณ